ป้าสาชาแนลนะคะ นะ กลับจากนาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของฝากกับย่านะคะ FC มีโกโก้นะคะ มีโกโก้ มีกาแฟ แล้วก็มีกล้วยฉาบหรือกล้วยทอดอะไรนะคะ ไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นกล้วยฉาบนะคะ ก็ไม่ได้เปิดดูนะคะ เดี๋ยวเอาลงไปให้ปู่กับย่าก่อนนะคะ แดดเปรี้ยงๆ เลยนะคะ FC เนาะ ป้าสาก็กลับจากนามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ นะ ก็กลับมาจากนาประมาณบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงเนาะ ก็มากินข้าวเที่ยงนะ กินข้าวเที่ยง ไม่เที่ยงแล้วค่ะ กินข้าวบ่ายนะคะ กินข้าวบ่ายที่นา ที่บ้านนะคะ นะ เสร็จแล้วก็จะนะคะ จะเอาของลงไปส่งให้ปู่กับย่านะคะ มีกาแฟ มีโกโก้นะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยฉาบหรือเขาเรียกกล้วยอะไรก็ไม่รู้เนาะ ป้าสาก็ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ จักกล้วยหยังล่ะพี่น้อง เป็นแผ่นๆ นะคะ เนี่ยค่ะ จะเบิ่งจะเป็นตาแซ่บอยู่นะคะ เหมือนเขาเชื่อมน้ำตาลนะคะ จักเขาเอิ้นกล้วยหยัง ค่ะ เดี๋ยวเอาของไปให้ปู่กับย่ากันนะคะ เอาติ๊บข้าวใหญ่ไปทางใดบาดนี้ แม่มกลับไปแล้วนะคะ แม่มกลับละ เบะไว้ใส่ซะ กาแฟโกโก้ เอาไว้ในครัวเลยเนาะ นี่แหละเอาไว้หม่องชงนี่แหละ ป๊าด บ่ฮ้อนติเบะอยู่ทางนี้
บ่ฮ้อนแล้ว เปิดพัดลม
บ่ บ้านใกล้สังกะสี โกโก้ กาแฟกับอีหยัง กล้วยฉาบ กล้วยทอดหยังเพิ่นล่ะ หยิบละ
โอ้ ขัดตู้
โอ้ ไปย่างมาเรียบร้อยแล้ว
เออ ย่างว่าน
แม่เมือแต่โดนบ่
เมื่อวัง โอ้ บ่ายโมง
ย่างแล้วได้จักหน่วยรอบนี้
ได้ 20
ได้ 20 หน่วยแล้ว ย่ากำลังขัดตู้พี่น้อง จะหยิบ โอ้ย ฮ้อน
มัดบ่
แต่พุ่นละ
ไข่กับหมู
โอ้
กับเบิดเท่านั้นจ้ะ กับซี้น ซี้นพื้น
ไปซื้อผลไม้
เออ เออ เจ้าก็เมือ อีหล่าก็เมือบ่ายโมงเลย
เออ ข้อยเห็นอยู่ ข้อยมาข้อยขี่รถอันนั้นอยู่ เห็น ตอนข้อยมาว่ายังเห็นรถเพิ่นจอดอยู่
เออ แม่นจังบ่
บ่ได้แกงบ่หน่อไม้
บ่ แล้วต้ม แล้วแกงเมื่อคืน
<laughs> เออ เพิ่นว่าอยู่แกงแหละเมื่อคืน
แกงหน่อไม้อัดเลย
แกงหน่อไม้อัด
ฝนตก ฝนมันก็ อ้าว ต้มไก่ <coughs> มันอยากแกงหน่อไม้ตัว แกงเฟือง โอ้ ใส่ ว่าต้มไก่ก็ยังบ่แล้ว ยังอยากแกงหน่อไม้ เออ หน่อไม้เทียนเลย
เออ เพิ่นว่าซั่นแหละ
บัดเมือก็ป่นกบตัวนั้นแหละกิน
เออ
ยังอยากป่นกบอยู่
โพดอะ
ก็เฮ็ดกิน
<laughs>
ตอนนี้ก็ยังสิ 5 โมงอยู่ข้างนอก
เออ มันก็ไกลเติบเนาะ
ไกลเติบ
ก็บ่ได้ขับไวเนาะ ไปเรื่อยๆ
ว้า ยังบ่ทันพออีกอย่างนี้
ฮ้อนเอา โอ้ย ตู้มันละลายแท้เนาะ หน่วยละสองอัน สองอัน
สี่ ใช่ สี่อัน สองชั้นเนาะ
โอ้ โอ้
แล้วคัด
ใส่สองอัน
แต่ก็ยังบ่ได้
คัดไปนำ หยิบไปนำ นี่ ไปอบแกบย่างมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้
โอ้ย เมื่อวานเราก็ให้หลานเราไปซื้อให้เพิ่น
โกโก้อันอาหาร
บ่
พี่กาแฟกล่องพี่
อีหลานน่ะซื้อกาแฟอันนั้น
เออ
หน่อยมาให้ เอาไปแซ่บแล้วก็ให้
เออ อันนี้ก็โกโก้เนาะ
ให้หนูไปซื้อ 200 เดือน
โอ้ กล้วยอีหยังจะว่า ข้อยว่ากล้วยฉาบหรือกล้วยอีหยัง เขาเจ้าห่ออย่างดี แกะซิมเบิ่งแซ่บของเขาเจ้าอยู่บ่ มีดตัดแล้วแกะบ่ได้แล้ว เขาห่อดีคัก
นี่จ้ากูบอกไปเอามาหยิบซอยอยู่ โอ้ยว่ะ ซื้อก็สิเบิด บ่ทันได้เบิ่งสูอยู่ เออ กล้วยทอด กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบ กล้วยทอด แดดอุบาทว์เอ้ย โพดว่าฮ้อน
อ๋อ ครับ ดีเนาะ เขาเจ้ามันย่านถืกลม มันอันนั้น
ถูกลมมันบ่กรอบเด้
เออ มันอยู่กับไผบัดนี้ แซ่บอยู่
แซ่บเลยติ
กินมะขาม
กรอบๆ หวานๆ ติ มะขามหยัง
ขามส้ม
ขามดองบ่
ขามดอง
ซื้อหั้นประเจบ่
อนุ ถามเลย
สานตุเด้อพี่น้อง อันนี้สี่อันยังสิได้ใบหนึ่ง
เออ
ได้ใส่กระติบข้าวใบหนึ่ง
สี่อันหนึ่งใบหยังวะ
<laughs>
โอ้ย เพื่อสิอันนั้น
เพื่อสิได้แต่ละใบติ
เออ สิตักจัก 10 หน่วย
สิได้ซ้อนสองอันสองอัน
เก้า เจ็ดหน่วย
นั่นน่ะ หาก็ได้สี่หน่วยติ
นี่สี่อันนี่หน่วยหนึ่ง
โอ้ย
ซื้อสองชั้นเนาะ
หาก็ได้ ตัวนั้นหาก็ได้สาม มีได้อันหนึ่ง โอ้ อันนี้สานกระเตียวมวยบ่
แม่เฒ่าจอยแล้วว่ามาเอาไปหยิบซอยกันแล้วว่านะ เมื่อย
โอ้ย หยิบเทื่อละหลาย
100 กว่าพุ้นเนาะ
โพดอะ
เกือบ 200
โอ้
ตีไปจำปาแห่ง 300 เลย
ป๊าด
สานมาจากกรุงเทพฯ
สานไว้ สานไว้
เออ หยิบเรียบร้อย
โอ้
ไปจำปานะ
เออ
มันจักตอกลงไปสานอยู่กรุงเทพฯ มันอยู่
โอ้ โอ้ แสดงว่าเอาตอกไปหลายขนาดเต็ม
ไม้สามสี่ลำเนาะ
โอ้ คือว่าแล้วไปรถส่วนตัวเนาะ ก็เอาไปได้หลาย
เออ มันส่วนตัวเดี๋ยวมันสิไปรถตู้
รถทางแก่เอา ใส่กระสอบเอาคือว่านั่นบ่ จักแล้วก็ใส่กระสอบไป
หลังหน้าก็มานำรถตู้ตัว
ป๊าด 300
ได้ 300 หน่วยไผวะ
ได้เงิน
อีจำปา
ได้เงิน 2-3 หมื่นพู้นแหล้วเนาะ คันแม่นหน่วยละ 100
จักเอาวางดำนาเด้
โอ้
จักเอาต่อนี่ไป
บัดเอาลงมาขายอยู่บ้านบ่บัดนี้
ขูดเรียบร้อย
หนึ่งติ โอ้ หลาย
จ้า มันบ่ไวคืออีสึมนะว่า อีสึมแฮงคราวเดียวคราวเดียว
เขาเฮ็ดไวไปเนาะ
ขนาดว่าสานเก่ง อีกที่น้อยมันยิ้มมือเดียวนะ
อ๋อ
ที่เขามันก็พอฟังอยู่เด้ เขามันบ่ลอยไปขาย มันขาย
เขาขายถูกอยู่ยายสึม
แค่นี้ฟัง พอฟังอยู่